บาดนี้หยังต่อ น้ำปลาแดกต้ม
น้ำปลาแดกต้ม น้ำต้มปลาแดก
ต้มหัวน้ำซุปมัน
บ่เท เฮาก็เอาทัพพีตักใส่ก็ได้ นี่น้ำมันฮ้อนเดือด เทพริกขึ้นมา
อ๋อ พริกขึ้นเลย
พริกขึ้นมา พริกขึ้นมาก็มาเอาอีกเทื่อหนึ่ง
หน้าหลัง
หน้าหลัง เทื่อหนึ่ง มาตีเลยบัด คันบ่ฟ้าวตี อ๋อ คันบ่ฟ้าวตีมันสิสุก มันสิบ่เหนียว
ต้องฟ้าวตีเลย
ฟ้าวตี
นี่คือสูตร เป็นตาจ้ำ นี่ก็หิวข้าวเลย ปกติกินแต่เหล้า บ่กินข้าว แนวนี้ต้องได้จ้ำแล้ว ส่วนหัวน้ำซุปสต๊อกไว้จั่งไปปรุงเฮ็ด มาซดน้ำ ซดอันนี้มัน
ใส่ชูรส ใส่หยังเข้าไป ใส่เครื่องปรุงเครื่องหอม คันเฮารีบตีมันคือน้ำร้อนมันสิบ่ได้ลวกเนื้อนะ มันสิบ่ได้ลวกโดน คันลวกโดนมันสิสุก สุกแล้วมันสิบ่เหนียวเลยนะ นี่เฮาฟ้าวตีมันก็สิ
ก็สะดุ้ง
เอาคนเอาไปที่คน เหนียวอยู่ ผมบ่เหนียวแฮง คันอย่างเหนียวแฮง เฮาก็บ่ต้อง เฮาต้องบ่ราดน้ำร้อนหลายนะ อันนี้มันเป็นน้ำร้อนสองทัพพี มันก็เป็นหลายอยู่ แต่ก็เหนียวอยู่ดอก มาเทื่อมา
บ่
เทื่อมา
เป็นหยังเนาะ
ถึงหยังนี่ มันสิเหนียวเข้าไปกว่า
สิเคี่ยนเข้าไปหากัน
เออ
เหลือถ้าปรุงอย่างเดียว ต่อเครื่อง ข้าวคั่ว พริก ชูรส ปลา ชิมเอา หอม
นาว ใบมะกรูดก็ได้
เบิ่งตัวนี้
หอมเปรย์ ใบมะนาว ใบมะกรูด
เขาเต้นน่ะนะ เบิ่งเขาเต้น
เอาตามสภาพ
มันมีหลายเพลง
แค่นี้ก็รู้แล้ว
เพลง โอ้ย เบิ่ง
แล้ว เพลินดี สูตรลับ
เต้นได้ใจครับ